โย น้องรัก ทุกคนก็รู้ว่ากูเปิดโหวตในชุมชน มึงจะดูคลิปอะไรกันใช่ปะมึงรู้ใช่ปะ อ้าว นี่ไง มึงไม่ใช่ เอฟ ซี กูไง แล้วมึงมาดูคลิปกูหาผมเขียนในโหวตไว้ว่าให้น้องรักเลือกโหวตตั้ง ห้าหมื่น คน แต่มึงกดไลค์แค่ เก้าร้อย คน ปุ่มกดไลค์มึงอยู่ใกล้ๆ มึงยังไม่กดเลยอ่ะ มึงจะกดแต่โหวตอย่างเดียว มึงเป็นโรคอะไรกันวะ กูถามหน่อย แล้วสรุปน้องรักจะดูอะไรระหว่าง FiveM หรือ Valorant กันแน่เนี่ย ผมหยอกเล่นเว้ยน้องรัก ผมรู้นะครับว่าทุกคนอยากจะดู FiveM กัน แต่ผมโดนแบนจากประเทศเดิมมาทำให้ผมไม่สามารถอัดได้ งั้นรอวันที่ สิบสี่ ก็ได้ มันอาจจะปลดแบนเพราะว่ามันเป็นวันแม่ ผมไม่รู้ว่าเขาจะปลดแบนให้หรือเปล่านะ แต่เห็นส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันจะปลดแบนวันแม่กันอะผมก็เลยรอวันแม่ก่อนเลยกันนะ ก็แสดงว่าเหลือเกม
วอลวอลวอล
Blox Fruits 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 Blox Fruits
โปรดวาโลแรนต์หาพ่อมึงอะบ้านไม่มีตังค์หรอไอ้
Valorant ครับ อยากเห็นพี่แจ็คเก็บเอทได้เลยไอ้น้องรัก มันเป็นวันหยุดชิวๆที่ผมอยากเล่นวาโลกับเพื่อนในวันหยุดยาว หก วันที่ผ่านมานะ เหลือ สองตัวผม อ้าว โทษทีว่าน้องรัก พอดีว่าอินไปหน่อย รอบนี้หยิบมาแชลมาเลยหรือกัน ผมไม่อยากจะพูดนะครับว่าสมัยอียิปต์เนี่ยเขาเรียกผมว่าฟาโรห์แจ็คเฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าโม้ให้คลิปมันบรรยายไปเองนะ ผมยิงโดนเลน่าไปนัดหนึ่งครับ แสดงว่ามัน low และเรียบร้อย แล้วตอนนี้ผมเหลืออยู่กับไวเปอร์ครับ พี่แจ๊ดตาย ผมโดนระเบิดแล้วจนเลือดเหลือ สามสิบ
โอ้
พร้อมกับความกดดันของเพื่อนที่ชื่อว่าเอกุลยิงโดนพ่อไปหนึ่งเม็ด ผม peek มาแล้วก็ได้อีกหนึ่งหัว จังหวะนี้ผมต้องเปิดเพลงตึงแล้ว กูไม่เชื่อจะมาขายไอ้พวกตอนนี้ผมกำลังหนึ่งหนึ่งกับพ่ออยู่ พ่อยิงผมจนเลือดเหลือแปด เอาละได้เวลาเอาจริง กูนักล่าค่าหัวมาแจ็คจะทำมึงหายอ๋อถ้ามึงเอ๋อให้ซื้อเสื้อกูไปใส่จำนวนไม่จำกัดทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ อยากจะเท่เหมือน jackey ให้มึงลองซื้อมาใส่ fuck พวกกระจอกเป็นโรคเอ๋อ skill โคตรจะไก่เยี่ยเก็บเอทได้เพราะผมใส่เสื้อโลกเอ๋อครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปจำนวนมีจำกัดนะน้องรัก รีบเก็บตังค์ซื้อเลย แต่เอาจริงๆ ผมไม่ได้อัดคลิปวาโลไว้นะครับ มันก็มีแค่บางช่วงแค่นั้นแหละ ถ้าอัดคลิปวาโลจริงๆเนี่ยผมจะเล่นกับเพื่อนและรับรองว่ามันน่าจะสนุกกว่านี้นะ แต่รู้อะไรไหมอะไรสนุกมากเลยในตอนนี้ เอาหูมาใกล้ๆเดี๋ยวพี่บอกมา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 เอามาใกล้ๆเลย ความสนุกนั้นมันอยู่ในเกม Honkai Star Rail เกมแนว อาร์ พี จี แฟนตาซีตะลุยอวกาศฝ่ากาแล็กซี่ ในฐานะผู้บุกเบิก ร่วมผจญภัยออกสำรวจโลกต่างๆ ในจักรวาลไปด้วยกัน เกมเล่นได้ง่ายแถมเล่นได้ฟรี เกมใหม่จากค่าย HoYoverse ผู้พัฒนาเดียวกับเกม Genshin Impact พบประสบการณ์เกม Turn Based แบบใหม่ มาพร้อมกับระบบการวางกลยุทธ์ที่น่าสนใจให้ได้จัดทีมและวางแผนเพื่อรับมือกับศัตรู สภาพแวดล้อมตัวละครและปัจจัยอื่นๆ ตามความต้องการหรือสไตล์ของตัวเอง ตัวละครมีให้เลือกเล่นได้มากกว่า สามสิบ ตัวละคร แต่ละตัวละครนั้นก็ต่างก็มีบุคลิกเรื่องราวและเสน่ห์ความน่าค้นหาในแบบของตัวเอง สัมผัสประสบการณ์แนวกึ่ง Open World แบบจัดเต็ม มีอะไรในเกมให้ทำหลากหลายตามหาหีบสมบัติไขปริศนา ค้นหาเรื่องราวของ เอ็น พี ซี ต่างๆ ไขความลับของโลก และอีกมากมายรอให้คุณได้ไปสำรวจ เล่นได้ทั้งบน พี ซี และอุปกรณ์พกพา ข้อมูลจากทุกอุปกรณ์จะเชื่อมโยงกันทำให้ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะเล่นเกมผ่านอะไร เล่นได้สนุกสะดวกสบาย อัปเดตใหม่ของเกม Honkai Star Rail มาพร้อมกับ patch หนึ่งจุดสอง จากนิรันดร์สู่ความดับศูนย์ที่มีเนื้อเรื่องหลักอย่างเซียนโจหลัวฝูดำเนินมาถึงตอนจบอันยิ่งใหญ่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน แผนที่ใหม่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้ สอง แห่งได้แก่ Alchemy Commission และ Scale God Waterscape ให้ได้ไปสำรวจกัน กิจกรรมก็น่าสนใจพบกับกิจกรรมจำกัดเวลาสนุกสนุก monster และกิจกรรม login เจ็ด วันเพื่อรับ Star Rail Special Pass ฟรี สิบ ใบ อัปเดตตัวละครใหม่ก็มาพบกับคาฟกานักฆ่าสาวสวยตัวละคร limited ระดับ ห้า ดาว ในช่วงนี้ทาง Honkai Star Rail ยังมีแจกโค้ดเพื่อรับ ห้าสิบ Stellar Jade กันไปเลยแบบฟรีๆ ใช้ได้ตั้งแต่ เก้า สิงหาคมถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ อย่าลืมไปใช้กันนะน้องรัก น้องรักจะรออะไรกันอยู่ล่ะ Honkai Star Rail อัปเดตน่าเล่นขนาดนี้ ไปโหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะน้องรัก คลิปนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปประสบการณ์เจอเรื่องหลอนในชีวิตจริง เรื่องจริงนะเนี่ย เรื่องที่หนึ่งยิ้มฟันขาว เอ่อสวัสดีครับน้องรักทุกคน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องยิ้มฟันขาวที่เกิดขึ้นเมื่อสมัยตอนที่ผมยังอยู่บ้านเก่า ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กเรียนอนุบาลอยู่นะ ผมจำได้แม่นเลยนะครับน้องรักว่าคืนนั้นเนี่ยผมนอนกับแม่พี่อีกสี่คนในห้องก็ประมาณสักหกคน ห้องที่ผมนอนอยู่เนี่ยมันเป็นห้องสี่เหลี่ยม แล้วมุมห้องสุดเนี่ยจะเป็นประตูครับ เดี๋ยวผมต้องอธิบายนะครับเผื่อคุณผู้ชมอาจจะนึกไม่เห็นภาพ ห้องที่ผมนอนเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมนะ นี่ผมจะนอนอยู่ตรงนี้ นี่ผมนอนอยู่นะ แล้วแม่ผมจะนอนข้างๆ แล้วพี่อีกสี่คนก็จะนอนเรียงกันครับ แล้วตรงกลางจะเป็นทีวีนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าต่าง แล้วตรงนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยครับน้องรัก ตรงนี้จะเป็นประตูครับ ประตูจะอยู่ตรงนี้ ผมก็จะนอนตรงนี้นะน้องรัก ตอนนั้นเนี่ยผมจำเวลาไม่ได้นะครับ แต่รู้ว่าทุกคนในห้องเนี่ยหลับหมดแล้วยกเว้นตัวผมเอง ตอนนั้นเนี่ยที่ผมยังไม่หลับเพราะว่ากูนอนไม่หลับอ่ะ ผมก็เลยนอนนับเพดานครับ เพดานผมเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นบล็อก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 ไป ผมก็นอนนับไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งไปถึงบล็อกสุดท้ายที่มันอยู่ตรงมุมห้องประตูครับ สายตาผมก็มองไปที่ประตู แล้วประตูมันก็เปิดมาแง้มหนึ่งอ่ะ แล้วมันก็มีคนชะโงกหน้ามาเว้ย แล้วมันก็ยิ้มฟันขาวแบบในมีมคนดำอ่ะแบบ อย่างนี้เลยอ่ะน้องรัก แบบนี้เลย ยิ้มแบบนี้เลยแบบอี แล้วผมก็ด้วยความที่เป็นเด็กอ่ะ ผมเอามือขวาผมเนี่ยทำเป็นปืนครับ แล้วก็ยิงป้องอย่างเงี้ย แล้วมันก็ยิ้มเสร็จแล้ว แล้วมันก็ปิดประตูดังปั้ง ทุกคนในห้องตื่นหมดเลยเว้ยน้องรัก กูก็งงเหมือนกันนะว่ากูเจออะไรอ่ะ ตอนเด็กอ่ะ เรื่องที่สอง เรื่องนี้ต้องย้อนไปเมื่อผมเรียนอยู่ป สี่ ช่วงนั้นเนี่ยผมติด Roblox มาก ผมเล่น Roblox สมัยที่มันยังมี ticket อยู่เลยเว้ยน้องรัก สมัยนั้นเนี่ยผมชอบเล่นแบบนี้เว้ย มันเป็นแนว map คล้ายๆเกม DayZ เลยเว้ยน้องรักหาของยิงซอมบี้แล้วก็ยิงคน ผมจำได้นะครับว่าตอนป สี่ ที่กูเล่นเนี่ย กูเดินมาตรงนี้นะ ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นจุดไว้ฟาร์มของ ซึ่งมันจะมีฐานทัพใต้ดินอยู่นะครับ ไอ้ฐานทัพใต้ดินเนี่ยมันจะมีฟาร์มของดีๆอ่ะ ด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นรันเวย์หรือว่าสนามบิน เออสนามบินด้านหลังเนี่ยจะเป็นสนามบิน ผมจำได้เลยนะครับว่าผมเดินมาบริเวณนี้ ผมเดินอยู่ดีๆ หน้าจอผมก็เป็นสีดำครับ ตอนนั้นผมคิดว่าโน้ตบุ๊กผมพังไปแล้ว แต่อยู่ดีๆ มันก็มีตาสีแดงขึ้นมาครับ พร้อมกับเสียงหัวเราะของผู้ชายครับ แล้วมันก็จากไปกลับมาสู่หน้าเกมปกติ พอผมกลับมาแล้วเนี่ยผมสังเกตเลือดตัวเองเหลือสีแดงแบบนิดเดียวนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมโดนซอมบี้กัด ผมก็ได้แต่คิดนะครับว่ามันคือเหี้ยอะไรวะ หรือว่ามันเป็น Easter egg ของเกม แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากครับ ก็ไปหาที่พันแผลแล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็เล่นต่อ ก็ถือได้ว่าผมเจอผีตาแดงใน Roblox เรื่องที่สามแม่ผมละเมอหรือเปล่า เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับผมหลายครั้งมากเลยเว้ย ทุกครั้งที่ผมนอนอยู่หรือว่าเล่นเกมตอนดึกเนี่ย ผมจะได้ยินเสียงแม่ของผมละเมอ ละเมอร้องแบบ อ่า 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 อย่างเงี้ย แล้วบางคืนที่ผมฟังเรื่องผีก่อนนอนเนี่ย แล้วแม่ผมร้องแบบเนี้ย กูก็จะแบบไอ้เหี้ยกูก็หลอนเหมือนกันนะแต่หลังๆมานี้ เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยเก้าอี้ขยับ ชิบหายแล้ว หลังๆมานี้ผมเริ่มชินแล้วนะ เขาร้องเหมือนแบบโดนผีอำหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ร้องแบบเหมือนจะตายอ่ะ แม่ใครที่เริ่มแก่ๆแล้วเป็นแบบนี้ ลองมาเล่ากันได้นะครับ ว่าแม่กูเป็นคนเดียวหรือเปล่า เรื่องที่สี่ใครนั่งอยู่ตรงนั้นวะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเจอมากับไอ้กุลนะ เป็นเพื่อนของผมเอง น้องรักจำห้างร้างที่ผมเคยอัดคลิปได้ไหมครับ เออ ห้างอันนั้นแหละ วันนั้นเนี่ยผมต้องไปถ่ายแบบเสื้อโรคเอ๋อเว้ย แต่พอดีว่ารูปที่ถ่ายมาแล้วเนี่ยมันไม่โอเคเท่าไหร่ผมก็เลยยกเลิกวันนั้นไปนะครับ แล้วก่อนกลับเนี่ยเราก็ขับไปที่ห้างร้างเพื่อที่จะขับรถเล่นกัน ผมมาเป็นคนนั่งนะ ส่วนไอ้กุลเป็นคนขับ เราสองคนเนี่ยก็ได้ขับผ่านทางขึ้นบันไดนะครับ แล้วผมไปสังเกตตรงกระจกเนี่ยมันสะท้อนไปตรงบันไดนะครับ ผมเห็นลางๆนะครับว่าเหมือนมีคนนั่งเอาขาห้อยลงมานะครับ ผมก็เลยบอกไอ้กุล เอ้ยกุล มึงเห็นป่ะเมื่อกี้ กูเหมือนเห็นคนเลยเว้ย ไอ้กุลมันบอกว่ามันเนี่ยไม่เห็น ผมก็เลยให้มันวนห้างร้างอีกหนึ่งรอบ แล้วพอเราวนเสร็จแล้วผมก็หันหน้าไปก็ไปกุลไปดูว่าใครมันนั่งหรือเปล่า แล้วเจอจริงๆนะครับ เจอคนนั่งเอาขาห้อยอยู่นะครับ ผมก็ไปกุลเนี่ยก็รีบบิดเลยครับผมกูนี่กลัวเลยครับกูกอดไอ้เหี้ยกุลเลยแล้วเราก็ออกมาครับจากนั้นเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านเลยผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนที่นั่งอยู่เนี่ยใช่คนไร้บ้านหรือเปล่าแต่ล่าสุดที่ผมไปถ่ายรูปมาเนี่ยผมเจอตรงนี้ทางเข้าห้างร้างเว้ยเอางี้ดีกว่าใครอยากให้ผมไปสำรวจอีกครั้งเนี่ยแบบเตรียมใจเลยนะคลิปนี้ผมขอ สามหมื่นห้าพัน ไลค์แล้วผมกับเพื่อนจะไปที่นั่นอีกครั้งแต่ไม่ถึงก็ดีนะกูก็จะได้ไม่ต้องไปกูไม่ต้องเหนื่อยอีกเรื่องที่ห้า กูต่อยจริง เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดร้อนๆเลยเว้ยน้องรักมันเป็นวันที่ผมเนี่ยขายเสื้อได้สี่ตัวซึ่งผมต้องเอาเสื้อสี่ตัวเนี่ยไปส่งที่ขนส่งหลังจากที่ผมแพ็คไปแล้วเนี่ยมันมีสี่กล่องด้วยกันนะผมคนเดียวเนี่ยไม่สามารถเอาไปส่งได้เพราะว่ามันเยอะผมก็เลยเลือกที่จะไปรับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งเพื่อที่จะเอามาช่วยแบกของซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝนมันเพิ่งหยุดตกไปแล้วมันมีโคลนอยู่ทางโค้งเนี่ยก็นอกไปรับเพื่อนเนี่ยแม่ผมก็บอกว่าแจ็คระวังนะถนนมันลื่นกูไม่ได้ฟังนะครับกูบิดออกไปเลยผมเนี่ยต้องผ่านทางโค้งไปนะครับซึ่งผมชะลอรถไม่ทันจริงๆนะกูก็เลยรถล้มเลยครับโชคดีนะครับที่ผมเนี่ยไม่หัวฟาดพื้นสลบไปก่อนเผลอๆอาจจะเป็นเจ้าชายนิทราไปแล้วตอนที่ล้มเนี่ยผมไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะและสิ่งที่เหี้ยไปกว่านั้นกูใส่ทวิสกอตแล้วทวิสกอตผมเนี่ยเปื้อนโคลนแบบเต็มเลยผมก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็ยก พี ซี เอ็กซ์ ขึ้นมาหนักมากแล้วก็ขับไปบ้านเพื่อนผมกับเพื่อนก็พากันไปซื้อยานะเพราะว่ากูเนี่ยได้แผลมาตอนทำแผลเนี่ยโคตรแสบ
โอ้ เออกูไม่เอาแล้วอ่า
คืนนั้นเนี่ยผมฝันเลยนะครับน้องรักผมนอนอยู่บนเตียงแล้วมันเหมือนมีเงาดำสองคนนะอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเว้ยไอเงาดำผู้ชายเนี่ยมันเอื้อมมือมาที่จะหาผมเหมือนแบบจะเอาชีวิตกูอะผมก็เลยง้างหมัดจะต่อยครับผมก็เลยสะดุ้งตื่นเลยตอนที่จังหวะที่กูง้างหมัดอะกูสะดุ้งตื่นเลยเว้ยเหงื่อผมแตกเลยนะครับตอนนั้นประมาณตักตีสามแล้วมั้งสะดุ้งตื่นกลางตีสามเลยตอนนั้นกูบอกเลยว่ากูกลัวมากเลยเหมือนมึงแบบเอื้อมมือจะเอาชีวิตกูอะแต่ถ้ามึงใกล้ๆกูอ่ะนี่มึงอาจจะหน้าแหกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์เรื่องหลอนที่ผมเจอมาในชีวิตใครที่ชอบคลิปนี้เอ้ย ใครวะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย